บรรยากาศริมคลองนะครับ ตอนกลางคืนนะฮะ ท่าวัดจันทน์เด้อ แคมป์ของ ระหว่างลาวกับจังหวัดหนองคายนะครับ ฝั่งไทยเด้อ ทางโน้นก็เป็นฝั่งหนองคายนะครับผม ดูครับ ฝั่งหนองคาย ทางนี้จะเป็นฝั่งลาวนะครับ นี่เป็นลาวนะครับ ตอนกลางคืนตัวนี้เป็นหนองคายเด้อ ทางโน้นหนองคายนะครับ ดูครับหนองคาย จังหวัดหนองคายนะฮะ เขาอาจจะมีงานเมืองนั้นนะทุกคน อันนี้ฝั่งลาวนะครับ บรรยากาศฝั่งลาวนะครับผม เป็นตลาดกลางคืนนะฮะ บรรยากาศตลาดกลางคืนนะครับผม คนมาเที่ยวเยอะมากนะ นี่ไปดูเขาหนองคายกำลังจัดงานอยู่เนี่ย สองฟากฝั่งน้ำโขง คนเยอะมาก กำลังย่างเล่นแคมป์คลองนะฮะ ช่วงค่ำคืนนะฮะ บรรยากาศตอนเย็นนะ ดูครับบรรยากาศตอนกลางคืนของท่าวัดจันทน์นะครับ ตลาดกลางคืน สองฟากฝั่งลาวไทยนะครับผม